เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ก็จะเป็นอย่างนั้นนะ เออไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะเป็นคนแบบนั้น เอฟ ซี เออจะไปร้องเรียนเขานะครับจะไป อ่า ไม่ให้เขาไปเยี่ยม อ่า ดูสิยังไงถ้ามันสั่งได้ถ้ามีคนอยู่อย่างนี้นะ มาเป็นบริหารอ่า บริหารบ้านเมืองนะ เอฟ ซี พัง บอกตรงว่าพังพินาศเอาจริงๆ อ่ามันไม่พอใจใครมันก็ไปร้องเรียนมันไม่พอใจมันก็จะทำการเล่นงานเขานะ นิสัยมันก็รับทุกร้อนรนใช่ไหม ก็นั่นสิป้าจิ๊บ แอดเห็นแล้วก็ฟังแล้วแล้วก็แหมมันนะ คือมันเรื่องของเขาด้วยซ้ำไปถูกไหมล่ะ เออป้าแก จะพูดอะไรยังไงมันก็เรื่องของเขาเพราะว่าเขา เขาก็เอาเรื่องราวของที่ลุงอยู่นะเอามาเล่าให้ฟังว่าเออแกก็อยู่สบายดีมันไม่ได้มีอะไรไม่ให้ เอฟ ซี เอาถ้าเกิดว่าแกมาเล่าบอกโอ้โหอยู่ที่นู่นทุกข์ลำบากมาก โอ้โห นะเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ลำบากที่สุดเนี่ยคิดดูที่มันจะเสียแค่ไหนนะ เอฟ ซี นะ เออเขาก็พูดในแนวทางที่ถูกต้องอ่ะ เป็นยังไงก็ยังว่ามันไม่ได้มีสบายอยู่แล้วอยู่ข้างในอ่ะเออมันเป็นถูกกักกันถูกกักบริเวณนี้ก็ถือว่า ถือว่าหนักสาสาหัสเลยอยู่แล้วถูกไหมล่ะ <coughs> เออ มันไม่ได้ มีอิสระเหมือนอยู่ข้างนอกจะทำอะไร นะอะไรก็ได้อย่างงี้มันก็ไม่ใช่ไงอืม ใช่ครับผมวิรุธนะครับมันมันเป็นอย่างนั้นนะครับ แอดฟังดูแล้วเอ้ยมันก็ไม่เข้าท่าหรอกนะ เออถามว่าเขาผิดอะไรป้าเขาผิดอะไร เออเขาไม่ได้ผิดเขาก็พูดถึงคือไปยุ่งกับเรื่องของเขาไง เออไปยุ่งกับเรื่องของเขา <laughs> เออพอเวลาเขาพูดถึงดิเออก็โมโหครับเมื่อจะไปร้องเรียนเขาโอ้โหเป็นไง คือนิสัยเนี่ยดูเอาเอง เอฟ ซี นะดูเอาเองแล้วกันนะว่าเขาเป็นคนยังไง อืมลักษณะไหน อืมเป็นคนแบบไหน เออ ก็ดูเอาเองเองแล้วกัน เอฟ ซี นะแอดไม่อยากจะพูดหรอกนะพูดไปแล้วนี่มัน มันโมโหนะครับมันขึ้น คือไม่ไม่มีอะไรที่จะ ไม่มีอะไรที่จะไปเล่นงานเขา คือคนพวกนี้นะ จริงๆเนี่ยเขาอยู่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็ได้รับทุก ทุกระทมทุกขเวทนาอยู่แล้วถูกไหมล่ะเออยังไปเล่นงานไปซ้ำเติมเขาอีกยังจะไปทำให้เขาอีก เออถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ยมันจะไปพูดถึงใครถามหน่อย เออมันจะไปพูดถึงใคร เออถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ย คือไม่ปล่อยวางเอาพูดง่ายๆมันไม่ปล่อยวางอ่ะ เออจะเล่นงานเขาให้ได้เออจะไปทำทุกอย่าง โอ้โหคนมันมันก็เกินไปนะแอดว่ามันก็สุดๆเกินไปเอาจริงๆนะ ไม่มีใครเขาชอบด้วยเลยแบบนี้คนอื่นนี่เขายังปล่อยวางเขายังเออ ไหนๆเขาอยู่ข้างในแล้วเราคงไม่เกี่ยวข้องใช่ไหมล่ะเขาไม่ได้มีอะไรแล้วเขาไม่ได้มาพูดถึงใครยังไงนะ เออเขาก็ปล่อยเขาก็เฉยๆเออแต่นี่พวกนี้ไม่หยุดครับ เอฟ ซี ไม่หยุดครับ เออ นะ ไม่หยุดเวลาเขาพูดถึงมันก็โกรธโวยวายนะคือ พูดง่ายๆว่ามันพูดเข้าได้ฝ่ายเดียวอ่ะเออมันพูดเข้าได้ฝ่ายเดียวคนอื่นพูดกลับไม่ได้ อ่าเห็นไหมพูดได้ฝ่ายเดียว คือคนอื่นพูดไม่ได้อะพูดแล้วโมโหไงโกรธเขาจะเล่นงานเขาเออจะฟ้องร้องคือใช้กฎหมายใช้กฎหมายเล่นงานเขาใช้กฎระเบียบกฎหมายเล่นงานเขา อืม นี่แหละ แต่พอเจอคนจริงเนี่ยไม่กล้า เจอคนจริงก็ไม่กล้า เอฟ ซี คนแบบนี้ไม่มีอะไรหรอกนะครับ เออ นี่แหละ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอฟ ซี นะครับแอดก็ไม่เข้าใจในชีวิตของเขาเหมือนกันว่าทำไมเออ คือไม่เลิกไม่สิ้นสุด ไม่ว่าเขาจะย้ายไปอยู่ไหน เอฟ ซี นะเออไม่สิ้นสุด อ่ะ <laughs> โอ้โหนะครับเออจะไปร้องเรียนให้เขาไม่ได้ไปเยี่ยมได้เลยนะครับนะเออ จะเล่นงานเขาให้ไปเลยนะครับนะ กล้าหรือเปล่าแค่นั้นเองอะใจถึงแค่ไหนนะครับไปสิ เออ ก็นั่นนะสินะครับเออเอาง่ายๆอ่ะ เอาแค่ตัวลายก็พอ เอฟ ซี นะเออเอาแค่ตัวลายก็พอประจิ๊บ นะ <laughs> เอออคติเกินใช่ไหมเอาแค่ตัวลายก็พอเวลาเขาเอาจริงเข้าไปไงเออก็ไม่เห็นกล้ากับเขาอ่ะ เห็นไหม อ่า มันก็เป็นคนอย่างนั้นไง คนไม่ดีอยู่ที่ไหนมันก็ไม่ดีโอ้โหพูดง่ายๆนะถ้าถ้ารู้ว่าเขาเป็นคนอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ เอ่อตอนแรกเนี่ยคงไม่ให้เข้ามาเอ่อทำงานอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี เออคงไม่ให้เข้ามาเกี่ยวข้องในในคดีตรงนี้อยู่แล้ว เอ่อคิดว่าไหม เอ่อถ้าไม่ให้เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นบุคคลที่เขาไม่มีใครรู้จักเลย เออจะได้ไม่มาโวยวายมาพูดแบบนู้นแบบนี้อยู่เลย เออเพราะว่า ถ้าเราไม่เอาเข้ามาเนี่ยนะ เขาก็จะได้เป็นคนอีกคนหนึ่งที่เราไม่รู้จักไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยเอาพูดง่ายๆ อืมพอเข้ามาแล้วเนี่ยสร้างตัวตนให้เขาแล้วเนี่ย เออเขาก็ย้อนกลับเห็นไหมบุญคุณไม่มีเลย อ่าบุญคุณไม่เหลือเลย ไม่มีบุญคุณกันไม่มีนู่นนี่นั่นโอ้ทำให้ทุกอย่าง คนมันนิสัยนะเอฟบอกได้เลยว่า อ่าเนรคุณไม่รู้บุญคุณคนน่ะ เอาจริงๆนะ อืมคนเรามันต้องมีจิตสำนึกของคนอ่ะเอาพูดง่ายๆมีจิตสำนึกหรือเปล่า อ่า ไม่เห็นมีนะครับบอกได้เลยไม่เห็นมีจิตสำนึกอะไรเลยเอ่อคิดถึงบุญคุณเขาไหม เอ่อคนเราเนี่ยถ้าเขาช่วยเหลือเนี่ยแล้วก็ อ่า ให้งงให้เงินเนี่ยนะครับว่าจ้างเนี่ย เห็นไหม เขาก็ยังมีบุญคุณถือว่าเป็นเป็นผู้มีพระคุณอ่ะเป็นผู้มีบุญคุณเอาง่ายๆเออแต่ตอบแทนเขาเป็นไง แทงเขาข้างหลัง อ่า ทำทำเรื่องทำเรื่องนี้ให้เขาก็กลับมาย้อนหลังให้เขาเออฟ้องกลับเขาอีก โอ้โหคนนี้ ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นไปได้ขนาดนั้น รอให้เขา รอให้เขา สิ้นสุดตรงนี้ไปก่อนเถอะนะ นะ แอดว่า คงได้เจอกันแน่ๆ เอาจริงนะคงได้เจอกันแน่ๆรอให้เขาสิ้นสุดเรื่องนี้ไปก่อน คงมีโอกาสได้เจอกันว่างั้นเถอะ นี่แหละคนไม่ดีเนาะ เอฟ ซี นะครับไม่ดียังไงมันก็ไม่ดีอยู่วันยังค่ำเออ มันชัดเจนที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เอฟ ซี อ่าเรื่องที่อดีตท่านนายกนะครับ อ่ายกนิ้วโป้งให้ คนเข้าไปตีความว่าสู้ๆ <laughs> เออนะ เออ อดีตท่านนายกเขายกนิ้วให้ใช่ไหมยกหัวนิ้วโป้งให้เออเขาตี เขาไปตีความกันว่าอ่าสู้ๆ เห็นไหม เออ แต่ถ้าถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยเป็นชาวบ้านเนี่ย นะมันก็จะเป็นอีกสถานะหนึ่ง เอฟ ซี เออจะเป็นอีกสถานะหนึ่ง อ่าหรือหรือพูดง่ายว่า หรืออะไรนะ อะไรแล้วเขาไม่ว่าเหรออะไรคนรวย เออ เรื่องไหนเหรอตอนนี้กำลังคุยสองเรื่องอยู่นะ เออเรื่องอดีตท่านนายกนะครับอ่าชูนิ้วโป้งให้คือกดไลค์ให้นะนะ <laughs> เออเขาก็แปลว่าสู้ๆเออนะเขาแปลความหมายแต่ถ้าลุงนะ เขาบอกว่าหมิ่นประมาท เออมันคิดได้ได้เหมือนกันเนาะ เออ มันต่างกันใช่ไหม เออ เพราะนั่นน่ะสิ เออ คนมันแปลความหมายไปได้ก็งงเหมือนกันนะ เออ แอดก็งงว่า เออ เออ แอด ตอนแรกแอดก็หาดูอยู่ว่าเขาจะพูดกันยังไง ถูกไหมล่ะ เออ เขาจะว่ายังไง เขาจะพูดยังไง อ๋อ พอเรารู้ พอเราเห็นก็บอก อ๋อ แปลว่า สู้ๆ นะ <laughs> เออ มันก็ง่ายดีเนาะ ไม่มีความหมายอื่นนะ เออ ก็ง่ายดี เอาไม่คิดว่าว่าเขาชูหัวนิ้วโป้งเขาโกรธแล้ว ไม่คิดอย่างนั้นเหรอว่าเขาโกรธ เออ เหมือนสมัยเด็กอ่ะ เออโป้งแล้วนะ เออ โป้งแล้วนะ เขาก็จะชูนิ้วโป้งให้ใช่ไหม โป้งแล้วนะ เออ โกรธกันแล้ว อะไรอย่างนี้ใช่ไหม เออ มันก็แปลเป็นความหมายได้อีกเหมือนกันนะ เออ หรือว่าสุดยอด ยอดเยี่ยม อ่า สุดยอด อะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ เนี่ย มันก็แปล แปลความหมายได้อยู่แล้วไง เออ แต่เขาแปลความหมายได้ดีนะ เออ คือพูดง่ายๆ ถ้า ถ้าเป็นลุงอะนะครับ ถ้าเป็นลุงเขาก็บอกว่า อ่า ดูถูกนะครับ ดูถูก อ่า ดูถูกไอ้คำตัดสินอะไรอย่างเงี้ย เออ เอ็ดงง เฮ้ย มัน มันจะไปแปลตรงนั้นได้ยังไงวะ <laughs> เออ ถูกไหม แอดว่ามัน มันไม่ใช่นะ คำแปลไม่ใช่นะ เออ ชูสองนิ้วเนี่ย แอดเห็นเวลาเขาถ่ายรูปกันเนี่ย เอฟ ซี เออ เขาถ่ายรูปแล้วเขาจะชูสองนิ้วใช่ไหม เวลาเขา อ่า อย่างเงี้ย ก็เห็นเยอะมาก คนที่เขาชูสองนิ้วแบบเนี้ย เขาก็เหมือนกับการว่า อ่า แบบเซลฟี่ใช่ไหม เซลฟี่ก็จะทำเงี้ย เวลาถ่ายรูปก็จะทำเงี้ย ก็หมายถึงว่าสู้ๆ หรือว่า เอ่อ ให้กำลังใจนะ แอดไม่รู้หรอกว่ามันแปลความหมายจากนั้นมากกว่านั้นคืออะไร แต่เรารู้ที่เรารู้มาก็คือแค่นี้ เออ ให้กำลังใจตัวเองประมาณนี้ เออ แต่ไอ้เรื่องที่ไปพาดพิง อ่า ระดับนะ มันไม่ใช่หรอก ไปพาดพิงไปพูดเหมือนดูถูกเหยียดหยามอะไรอย่างเงี้ย มันดูถูกไม่ได้หรอก มันไม่ใช่เลย ความหมายเนี่ย มันไม่ถูก เออ พูดง่ายๆว่าถ้า ถ้าไป ถ้ายกอย่างเงี้ยนะ ถ้าไปดูถูกเหยียดหยามเนี่ย เขาคงยังไม่กล้าชูกันหรอก คนทั่วไปอ่ะ เดี๋ยวจะไปพาดพิงเขานะครับ พาดพิง อ่า ผู้มีเบื้องสูงนะครับ เออ ไปเยี่ยมเรื่องปกติใช่ไหม มันก็ปกติอยู่แล้วที่ป้าแกไปเยี่ยมนะ เอฟ ซี แกก็ไปเยี่ยมของแกทุก อ่า ทุกสัปดาห์ว่าง่ายๆ แกก็พาย่าพาอะไรไปเยี่ยม ถูกไหม แล้วแกก็เลยไปคุยกันสารทุกข์สุขดิบ เออ ความเป็นอยู่ยังไง เขาก็ไปเยี่ยมมันก็ไม่ได้ผิดอะไร ถูกไหมล่ะ แล้วเขาก็เอามา เอามาพูดให้ เอฟ ซี ฟังว่าอยู่ทางนู้นไม่ต้องเป็นห่วงอะไรก็ก็สบายดีเอ่อกินกินนอนนอนแล้วก็มี อ่ากิจกรรมร่วมนะครับกิจกรรมทำนู่นทำนี่ไป เออเหมือนกับให้เข้ากันได้ อ่าอยู่ร่วมกันอ่ารักสามัคคีกันอะไรพวกเนี้ย มันไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนะเอ็ดว่า เออ ใช่ไหม ก็มีใครพูดหรอกใช่ไหม <coughs> ก็มีแต่คนพูดอย่างนั้นอ่ะ บางคนเขาก็บอกว่าบางคนเขาบอกว่าอ่าที่ติดคุกน่ะเป็นฮีโร่เขาว่างั้นอ่ะอ่า คือติดคุกน่ะเป็นฮีโร่เป็นอะไรที่ อ่าเหมือน เหมือนกล้าหาญนะเหมือนผู้ชายกล้าหาญเหมือนเป็นฮีโร่นะมันไม่ใช่เนี่ยเขาอาจจะเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี นะ การที่เขาติดเนี่ยเขามีความผิดนะ เออ เขาความผิดก็คือทุจริตนะ เอฟ ซี นะเขาไม่ได้มาป้องกันประเทศ เหมือนอย่าง อ่าผู้นำทางด้านจิตวิญญาณเนี่ย เอฟ ซี เออเขาบอกว่าเนี่ยเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณมันไม่ใช่นะ เอฟ ซี นะเข้าใจอะไรผิดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาหมายความว่าผู้นำทางด้านจิตวิญญาณก็คือเป็นผู้นำมวลชนนะครับเป็นผู้นำมวลชนแล้วก็อ่าเพื่อทำการ อ่า รักษาชาติหรือว่า อ่าเป็นตัวแทนอ่าเป็นตัวแทนแห่งชาติเป็นตัวแทนของประเทศชาติอย่างเงี้ยอย่างองซานซูจีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าผู้นำทางด้านจิตวิญญาณถูกไหมล่ะ เออถามว่าเขาเขาติดคุกอยู่ไหมเขาติดคุก นั่นแหละคือคือฮีโร่ วีรสตรีเขาเรียกอย่างนั้นเลยดีกว่าเพราะเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะเขาทำเพื่อประเทศชาติ เห็นไหมอย่างนั้นเขาเรียกว่าเป็นวีรสตรีหรือวีรบุรุษ เออเป็นฮีโร่อย่างนั้นถูกต้องเขาติดคุกนะแต่อันนี้มันไม่เหมือนกัน เอฟ ซี <laughs> เขาไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นนะเขาทำเพื่อตัวเขาเองทำเพื่อครอบครัว เห็นไหมมันต่างกันไหมมันต่างกัน เออ นี่แหละ เอฟ ซี